สวัสดีค่ะ หลังจากห่างหายไปนานนะ วันนี้พาวกลับมาแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้นะที่เราจะกลับมาก็คือวันนี้เราจะมาบอกสูตรดินกันว่าเป็นดินที่สำหรับปลูกแคคตัสซัคคูเลนต์แล้วก็ไม้พวกไม้อวบน้ำต่างๆเนาะว่าพาวใช้สูตรอะไรยังไง ซื้อที่ไหน ราคาประมาณเท่าไหร่นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวจะเริ่มจากการแนะนำอ่าวัตถุดิบ ingredient ต่างๆก่อนนะ อันดับแรกที่ต้องมีเลย ดินค่ะ อันนี้ดินนะ ดินทั่วไปเลยซื้อได้ตามทั่วไปเนาะ ต่อไปจะเป็นพวก นี่คือต้องใส่เลยนะ ไม่ใส่ไม่ได้เลย นี่ค่ะ เพอร์ไลท์กับเวอร์มิคูไลท์ค่ะ แล้วก็นี่นะ หินภูเขาไฟ สามตัวนี้จะเป็นการเพิ่มความโปร่งให้กับดินไม่ให้ดินแน่น แล้วก็ให้ดินมีอากาศหายใจ ต่อไป นี่ค่ะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ อันนี้ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนาะ อันนี้ค่ะ ดินใบก้ามปูค่ะ อันนี้สำหรับแบบเพิ่มสารอาหารให้กับดินเนาะ ต่อไปค่ะ สตาร์เกิลจี อันนี้จะเป็นสารกำจัดแมลงต่างๆ ที่พวกกำจัดพวกแมลงแล้วก็มดในดินเนาะกันเอาไว้ นี่เนี่ย ต่อไปค่ะ ปุ๋ยออสมอโคสค่ะ อันนี้ก็คือหาซื้อได้ตามร้านต้นไม้อยู่แล้วเนาะ อันนี้มีขายทุกร้านอยู่แล้วหาได้ง่ายๆเลย ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะ เป็นปุ๋ยที่ละลายช้าเนาะ ก็คือใส่อยู่ได้นานถึงสามเดือนหกเดือนเลย อยู่ได้นานมาก อย่างบางส่วนเนี่ยเขาจะมีพีทมอสมีอะไรนั่น แต่ว่าที่บ้านทำหมดเนาะ ความจริงมันก็ใส่ได้ไม่ใส่ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากดินนะ เราต้องทำยังไงกับดินตัวนี้ อันนี้ค่ะ ดินตัวนี้มันจะเป็นดินปลูกทั่วไปเนาะ มันก็จะมีส่วนผสมต่างๆที่ บางแคคตัสเนี่ยไม่ต้องการ อย่างเช่นพวกขุยมะพร้าว หรือว่าเศษไม้เศษอะไรต่างๆที่แคคตัสเขาไม่ชอบค่ะ เราเนี่ยจะต้องมีการกรองพวกนั้นออกก่อนเพื่อที่จะทำให้ดินเนี่ยไม่แน่นหรือว่าไม่ชื้นจนเกินไปเนาะ เพราะแคคตัสเนี่ยเขาชอบแบบดินแบบโปร่งๆที่มีอากาศเข้าเยอะๆ นี่เราก็กรองแบบนี้เลย นี่นี่ค่ะ เนี่ยหลังจากที่เราร่อนดินออกหมดแล้วนะ เนี่ยมันจะเหลือพวกขุยขุยมะพร้าวอะค่ะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่กักเก็บน้ำในดินเนาะ ซึ่งอาจจะทำให้แคคตัสเราอะมีปัญหารากเน่าหรือว่าอมน้ำจนชื้นเกินไปได้ ตรงนี้ค่ะ เราต้องเอาออกนะ แล้วมันก็จะเหลือแต่ ดินเปล่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ มันจะเป็นเนื้อดินอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีอะไรมาผสมเลย ซึ่งเราจะใช้ตรงนี้ค่ะในการผสมดิน อันนี้พาวก็มีมีการแบบกองมาบ้างแล้วเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันเลย ดินที่ใช้ตรงนี้น่าจะประมาณ ห้าขีดเจ็ดขีดได้นะ ที่อยู่ในกล่องตอนนี้ค่ะ ประมาณห้าถึงเจ็ดขีด ต่อไปนะ เราจะมาใส่ที่มันจะเพิ่มความโปร่งให้กับดินกัน ก็คือหนึ่งเพอร์ไลท์แล้วก็เวอร์มิคูไลท์ค่ะ ซึ่งพาวอ่ะมีค่อนข้างเยอะเนาะซื้อมาเป็นลิตรแต่ว่าเนี่ยค่ะกล่องเนี้ยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะ นี่ก็สี่ร้อยกว่าบาทก็คือซื้อมาครั้งนึงก็คือใช้เป็นปีอะคุ้มเลยอะสัดส่วนในการใส่เนาะแล้วก็ใส่สองอย่างเนี้ยให้พอๆกับดินเลย โอเคขออนุญาตนะ
เราก็จะเอา เป็นไลท์กับ vermiculite นี่คือฝุ่นมันเยอะมากต้องระวังนะคือใส่แมสก็จะดีแต่นี่เดี๋ยวพาขอใส่แบบเทเลยละกัน เทเลยนะ นี่เราจะเห็นเนาะมีแบบเพอร์ไลท์กับ vermiculite นี่
ต่อไปปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนก็คือใส่แบบพองาม อย่างเงี้ยประมาณเจ็ดขีดใช่ไหมพาก็จะใส่ประมาณเนี้ยสองสองตักเนาะ ให้มันแบบมีแร่ธาตุมีปุ๋ยมีอะไรบ้าง อืม ประมาณสองตักสองตักครึ่งนะคือลองกะกะเอาอันเนี้ยไม่ไม่ต้องซีเรียสมากแต่อย่าใส่เยอะจนเกินไปเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะแบบ สารอาหารมันจะเยอะเนาะเดี๋ยวน้องเน่า ต่อไปดินภูเขาไฟหินภูเขาไฟค่ะ หินภูเขาไฟอันเนี้ย ซื้อได้เป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์นะเอาเป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์เพราะว่าเราเอามาใส่ในดินเนาะ ก็ใส่ไปเลย ใส่ให้พอๆกับปุ๋ยมูลไส้เดือนนะปริมาณ ประมาณสองถึงสามตักนะคะ ต่อไปค่ะ นี่ดินใบก้ามปู ดินใบก้ามปูนี่เราก็เลือกอันที่มันแบบ เป็นเศษๆย่อยๆแล้วเนาะอย่าไปเอาที่มันเป็นก้านๆใบๆมาเยอะนะ อันนี้ค่ะก็ใส่ประมาณ สองตัก อืมสวยละ น่าดูน่าอร่อยไหมดูน่าอร่อยเนาะ <laughs> ต่อไปค่ะสตาร์เกิลจี สตาร์เกิลจีเนี่ยกะเอาเลยแต่ว่าไม่ต้องเยอะมาก ให้มันเป็นสีชมพูน่ารักสุดปุ้งปิ้งพอ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะคะไม่ต้องเยอะมากค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะปุ๋ยออสโมโคสแต่ปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยพาวจะไม่ชอบไม่ชอบใส่ลงไปเลยเนาะเพราะว่าดินอะเราแบ่งใช้แล้วมันเก็บใช้เป็นเวลานานใช่ไหมแล้วปุ๋ยมันจะเก่าพาวจะใส่ก็ต่อเมื่อพาวอะตักดินออกมาใช้แล้วพาวก็จะใส่ปุ๋ยแยกเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตใส่เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆเนาะ อันนี้ความจริงอะมันมันจะหมดละ ก็ใส่ ใส่ไปได้เลยใส่ให้พอๆกับสตาร์เกิลเจียค่ะหรือว่าให้มันแบบ พอๆกับปริมาณดินเนาะไม่ต้องใส่มากเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปใส่เพิ่มอยู่ดีอ่ะอืม โอเคแล้วเราก็ทำการคลุกเลยค่ะ บางคนนะจะถามว่าพาวไม่ใส่ทรายหรอนู่นนั่นนี่ ต้องบอกก่อนเลยว่าหนึ่งไม่มีเวลาไปซื้อเนาะแล้วก็แบบ คือเหมือนกับว่าไม่ได้หาไม่ได้ขวนขวายที่จะซื้อด้วยก็เลยเหมือนกับแบบว่าทู่สีเอาดินแค่นี้เลยแล้วก็ลองปลูกดูแล้วคือมันก็รอดอะทุกวันนี้มันก็ปลูกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใส่ทรายกันนะเพื่อเพิ่มความโปร่งความอะไรเงี้ยแต่พาวแบบไม่เคยใส่เลยแต่ว่ามันก็โตแบบโดยที่น้องไม่ไม่ไม่เป็นอะไรนะก็คืออันนี้แล้วแต่สูตรเนาะของพาวจะ เน้นเพอร์ไลท์กับเวอร์มิคูไลท์แล้วก็หินภูเขาไฟเพื่อให้มันโปร่งนะก็คือไม่ได้ใส่ทรายเนาะแต่ถ้ามีก็ใส่นะคะดีเหมือนกันค่ะ นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาจะเอาไปให้ดูนะว่าโปร่งแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มให้ดูก่อนนะ เราจะลองบีบ เนี่ยนะ บีบเลยนะ เนี่ย แน่นๆเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวดูนะ ดู แตกสลาย ก็คืออันนี้ค่ะ เราจะ เราจะรู้ได้ไงว่าดินเราโปร่งพอหรือยัง คือหนึ่งนะคะ เราจะต้องทำการ หยิบขึ้นมาแล้วกำดู ถ้าเกิดดินมันยังเป็นก้อนอยู่อะแล้วมันเป็นก้อนแข็งติดมือเราอย่างเงี้ย แสดงว่าดินยังไม่โปร่ง ก็ต้องหาอะไรใส่เพิ่มอย่างเช่น เพอร์ไลท์ หินภูเขาไฟนะ หรือว่าทราย หรือว่าอะไรก็ได้ แต่เนี้ยดูนะ นี่นะ คือออกแรงสุดๆเลยนะ เอาให้ดูเลย เนี่ย บี้สุดเลยนะ นี่โป่ง ก็คือแตกสลายไป อันนี้คือน้องดินถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าส่วนส่วนโอเค ไม่ ไม่ ไม่หนักจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันค่ะว่าน้องมีหน้าตาแบบไหน นี่ เห็นไหม ปึ๊บ เดี๋ยวพาวจะขึ้นรูปให้ดูนะ อันนี้มันไม่ค่อยชัด มันไม่โฟกัส นี่ค่ะ นี่เลยก็คือ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างว่าต้นไม้เขาโตแค่ไหน นี่ อันนี้ก็คือใช้ดินสูตรนี้นะ อันนี้โบโบโคด ก็คือสูงขนาดนี้เลย สูงมาก คือมันเลี้ยง มันดินมันเลี้ยงได้หมดทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแคคตัส หรือว่าอะไรก็ตามแต่พืชอวบน้ำนี่ค่ะ เราก็โตดี อันนี้ก็คือใช้ดินสูตรนี้แหละ ใช้ดินสูตรนี้เลย โตดีนะ ไม่มีปัญหาอะไร มีสักครู่แล้ว นี่ค่ะ ก็คือดินสูตรเดียวใช้ได้ทุกอย่าง อยากใช้อะไรใช้เต็มที่ โอเค งั้นเดี๋ยวค่ะจะลงสูตรแล้วก็ต่างๆไว้ให้ใต้คลิปเนาะ แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ดีค่ะ